สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รวบว่าที่เจ้าบ่าวพร้อมเพื่อนขายยาบ้าหาเงินแต่งเมียนะครับตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองบึงกาฬพร้อมด้วยทหารชุดกองกำลังรสบุก รีสอร์ทจับกุมนายสิทธิ์รอดอุปโปอายุสามสิบห้าปีนายเอกลักษณ์เสาทองอายุสามสิบปี ว่าที่เจ้าบ่าว ว่าอ้างขายยาบ้า หาเงินจัดงานแต่งสาวในวันขึ้นปีใหม่หนึ่งมกรานี้ เมื่อเวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าแปด พันตำรวจเอกอนุกูลดาวลอยผู้กำกับการสภ.เมืองบึงกาฬ สืบทราบว่ามีการลักลอบซื้อขายยาเสพติด ที่ถูกใจรีสอร์ท ห้องหมายเลขห้าบ้านดอนอุดมหมู่ที่สองตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬจึงสั่งการให้พันตำรวจโทชวลิตพิมพ์บุญ รองผู้กำกับการสืบสวนและร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ พรหมมาล่ารองสารวัตรสืบสวนสนธิกำลังกับพันโทวีรวัฒน์ท้าวพิมพ์เสกองกำลังรสบึงกาฬวางแผนจับกุมเวลาดังกล่าวพบชายต้องสงสัยสองคนขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีแดงทะเบียนหนึ่งกไก่ทฐานสี่สองเก้าสกลนคร วิ่งจากตัวเมืองบึงกาฬเข้าไปจอดหน้าห้องเบอร์ห้าถูกใจรีสอร์ทจึงได้แจ้งชุดจับกุมเข้าตรวจค้นขณะที่ดาบตำรวจวัลลภภูผามี ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามพร้อมพวกเข้าประตูเรียกมีนายสิทธิ์รอดอุปโปอายุสามสิบห้าปี บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามหมู่ที่หกบ้านเหล่าถาวร ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬเปิดประตูออกมาจึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นขณะเดียวกันพบนายเอกลักษณ์เสาทองอายุสามสิบปีเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำจากการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวนสิบถุง บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีฟ้าชนิดกดปิด เพิ่งเปิดซ่อนอยู่ในถุงมือลายฟ้าขาวดำข้างละห้าถุง วางอยู่บนเตียงนอนโดยมีกระเป๋าคาดเอววางอยู่ข้างๆรวมนับรวมกันได้ยาบ้าจำนวน สองพันหกร้อย เม็ดนะครับสีส้ม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เม็ดสีเขียว ยี่สิบเอ็ด เม็ดจึงยึดไว้เป็นของกลางพร้อมโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง สอบสวนทั้งสองคนอ้างว่าเป็นคนขับรถ ปิกอัพนำยาบ้ามาส่งให้แต่ไม่คิดว่าจะมียาบ้ามากถึงขนาดนี้เพราะพวกตนสั่งมาแค่ หนึ่งพัน เม็ด ส่วนนายเอกลักษณ์เสาทองผู้ต้องหาที่สองยอมรับว่าขายยาบ้าเพื่อหาเงินมาจัดงานแต่งงานกับเจ้าสาวที่ได้เชิญแขกไว้แล้ว ในวันที่หนึ่งมกราคม สองห้าเก้าวันขึ้นปีใหม่นี้แต่ต้องมาถูกจับเสียก่อน จึงถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย ควบคุมตัวส่งร้อยตำรวจโทชลธีเสาสิริ ร้อยเวรสภ.เมืองบึงกาฬนะครับดำเนินคดีต่อไปนะครับ